คนที่แบบทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาคือพ่อผม พ่อผมบอกว่า แบบ ทุกวันนี้ แบบเรามีทุกอย่างได้เพราะว่าแฟนคลับนะหมายถึงว่าโฟร์ก็ต้องคิดว่า เขาทำอะไรให้เราบ้างอะไรเงี้ยแล้วโฟร์ต้องตอบแทนเขายังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกผมนี้ตลอดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันจริงจริงอย่างที่เขาพูด
เขาคือแรง support เรา
ใช่ใช่
ในสิ่งที่เราก้าวเดินใช่ไหม
ใช่คือถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุนก็ไม่มีผมแบบจริงๆเลยครับใช่เฮ้ยน้ำตาไหล <laughs> ทำไมอ่ะ เอ้ยเป็น <laughs> คือก็ไม่มีเป็นพิเศษเลยคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมเลยผมรู้สึกว่า เขาเห็นผมแล้วเขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยเห็นผมว่าสามารถดูแลน้องดูแลครอบครัวได้แล้วเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ยเวลาเขาจากไปอ่ะคำสอนเขายังแบบ ยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นคนแบ่งปันอะไรเงี้ยใช่เป็นคนให้คนอื่นเยอะมากเลย อาจจะใช่คือไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใช่ใช่ก็นั่นแหละคือ ผมรู้สึกว่าผมได้รับมาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคน ใช่เหมือนที่พ่อผมให้อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นคนเสียสละมาก บอกพ่อไม่ต้องบอกแล้ว อ๋อไปไหนก็ไม่รู้ละเลย ดีใจ คือแบบโล่งมากเพราะว่าปีนี้ก็อัดแน่นมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็เหนื่อยแหละเหนื่อยก็จะได้ไปพักแล้ว ใช่แต่ว่า ก็ไปพักแป๊บเดียวที่จริงไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้น ก็อยากไปเที่ยวกับครอบครัวแหละอยากไปกับแม่กับน้องสาวแต่ว่าก็เลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีครับใช่
เหมือนมีโดนแซวว่าเอ้ยอยากจะขอลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อน
อยากจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมา
เล็งไว้ยังไงบ้างสักกี่วันดี
ก็ที่จริงอาทิตย์สองอาทิตย์ครับใช่ก็จะไปเที่ยวอาทิตย์สองอาทิตย์ไป
ไปไกลไหมคะ
ก็อยากไปไกลๆครับใช่ <laughs> ไปโซนอยากไปโซนยุโรปแต่ไม่รู้ว่าวีซ่ายังไม่ผ่าน <laughs> รอวีซ่าผ่านอยู่ ที่จริงผมก็ให้แม่เลือกแหละว่าแม่อยากไปที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนหาว่าเฮ้ยอยากไปนี่เขาชอบส่ง TikTok มาให้ดูว่าแม่อยากไปที่นี่นะที่นี่นะอะไรเงี้ย
ก็เลยจิ้มไปแล้วก็คือแม่เป็นคนจิ้ม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ซึ่งทริปนี้โฟร์ทก็เปย์แม่และครอบครัวเลย
ใช่ที่จริงก็เปย์มาตลอดครับ <laughs> ใช่ ไม่โอ้ก็คือแทบไม่มีเลยน้องนี่ก็คือไม่ค่อยได้เจอเลยน้องสาวฟอนแต่ว่า ช่วงนี้ได้เจอเพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เดียวกันเลยก็เลยได้เจอกันบ่อยก็ดีหน่อยนะอยู่ใกล้ๆกัน
แม่
ใช่ก็รู้สึกหายห่วงนะ เพราะว่าน้องก็ คือทุกเช้าก็จะเห็นแม่ตื่นเช้า ก็งงว่าทำไมแม่ตื่นเช้าก็คือแม่ตื่นเช้าไปส่งฟอนต์ไปโรงเรียนใช่ทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นป้าฟอนต์ไปโรงเรียนใช่แล้วก็ โอ้โหตื่นเช้า
เออหรือพี่ชายตื่นไปส่งเลย
คือตื่นทำงานก็ยากแล้ว <chuckles> อยากไปส่งน้อง <chuckles> แต่ว่าตื่นไปทำงานก็ยากแล้วใช่แต่ว่า
ให้เป็นหน้าที่ของแม่ดีกว่า
ให้แม่หน้าที่ของแม่ดีกว่าใช่
วันนี้เรียกว่าเราดูแล
ใช่ก็รู้สึกว่าก็มีอยู่3คนนะครับก็ดูแลผมว่าก็ดูแลได้ให้ได้ดีที่สุดครับ
ใช้คำว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นหน้าที่เราเลยตอนนี้
ใช่ใช่
จริงๆแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างสำหรับความรู้สึก ที่
ส
ยิ่งใหญ่ขนาด
จะต้องรับหน้าที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจนะดีใจที่ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวที่จริงไม่อยากพูดเต็มปากหรอกว่าเป็นเสาหลักครอบครัวเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เป็นหัวเรือหลักของครอบครัวก็คือแม่ผมแหละผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะผมไม่ได้แบบว่าเป็นเสาหลักครอบครัวต้องทุกคนต้องเชื่อฟังผมในครอบครัวไม่ใช่ก็คือผมยังเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กเด็กน้อยอะของแม่อยู่อะไรเงี้ยก็ยังเชื่อฟังแม่ถึงแม้ว่าจะดูแบบดูไม่เชื่อฟังแม่
เรา
ใน
อาจจะตีกันหน่อยเนาะ
ไลฟ์อะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแม่นี่แหละเป็นหัวเรือหลักของบ้านอะไรเงี้ยครับใช่
คนอยากให้พูดถึงชีวิตในปีที่ผ่านมาเนาะมันความสำเร็จของเรา มันไปหลายขั้นมากมันมีอะไรที่เราแบบโอ้โหมันภูมิใจมากเลยสำหรับปีเนี้ย
ใช่ ก็คือไม่รู้ว่า <chuckles> ช่วงนี้จะ sensitive กับแฟนคลับมากเลยเวลาแบบว่าเขาทำอะไรดีๆให้เพราะรู้สึกว่า หมายถึงว่าผมก็ สมาชิก คนในครอบครัวก็น้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็มีแบบมีอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญอะไรเงี้ยที่
อีกหนึ่งครอบครัว
อีกหนึ่งครอบครัวเลยนะผมใช้คำว่าอีกหนึ่งครอบครัวเลยอีกหนึ่งแบบส่วนหลักๆในชีวิตของเราก็คือเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ ผมก็มีพวกเขาแหละใช่ทำให้แบบทุกวันผมมีความสุขครับ
เรามองว่าการเติบโตของเราในปีนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ๆก็ทุกการเติบโตก็มีพวกเขา support ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็เลยเป็นธีมนั้นที่ออกมาที่ร้องไห้
เออ <chuckles>
ขับใช่ไหม
อายมากเลยอะแต่จริงๆเออใช่อาย
เออ มันสถานการณ์ตอนนั้นมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพี่คนนั้นน่ะเป็นแฟนคลับผมแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอผมแล้ว มันเป็นครั้งแรกที่เขาเจอผมแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไม่ได้เจอโฟร์ทแล้วนะพี่ตกงานแล้วพี่ต้องไปหางานที่ออสเตรเลียพี่เขาอาศัยอยู่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าทำไมแบบเจอกันครั้งแรกแล้วพี่ร้องไห้เพราะเราอะไรเงี้ยเขาต้องรักเรามากขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็อยู่ดีๆแบบว่ามันก็ซึ้งอะทุกอย่างที่แบบแฟนคลับทำให้อะไรก็เลยร้องไห้เป็นเด็ก
แทนที่แฟนคลับจะต้องปลอบเรากลายเอ้ย
ใช่
เราจะต้องปลอบกลายเป็นเขาปลอบเรา
เออใช่ก็รู้สึกว่า ก็มันแบบ <tsk> ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่อยากร้องไห้หรอกมันไม่เท่เท่าไหร่แต่ว่า ก็ร้องเออ
กลายเป็นว่าไวรัล
ก็อายนิดนึง
แต่ได้ย้อนดูไหมว่า
ว่าร้องทำไมวะอะไรเงี้ย จะร้องทำไมวะอะไรเงี้ย
แต่ก็คืออยากจะให้ความรู้สึกว่าเราก็คือรักของเขา
ใช่คือ ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยไม่รู้ว่า ผมรักแฟนคลับมากครับคือไม่รู้ว่าจะรักขนาดนี้ได้ยังไงนะผมก็ไม่เคยคิดว่าคือตอนเด็กๆผมก็คิดเหมือนกันว่าศิลปินกับแฟนคลับก็เป็นเรื่องของคู่กันปกติแต่ว่า คือสำหรับผมไม่รู้ว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นผู้แบบผู้มีพระคุณกับสำหรับผมมากเลยผมก็เลย
ยกให้เป็นคำว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ของเราได้ไหม
ใช่ใช่ก็ที่จริงคนที่แบบคนคือตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้สนใจหมายถึงว่าตอนแรกๆไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องแฟนคลับขนาดนั้นแต่ว่าคนที่แบบทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาคือพ่อผม พ่อผมบอกว่าเออแบบ ทุกวันนี้แบบเรามีทุกอย่างได้เพราะว่าแฟนคลับนะหมายถึงว่าโฟร์ก็ต้องคิดว่า เขาทำอะไรให้เราบ้างอะไรเงี้ยแล้วโฟร์ต้องตอบแทนเขายังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกผมอย่างนี้ตลอดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันจริงจริงอย่างที่เขาพูด
เขาเป็นแรง support เราในสิ่งที่เราก้าวเดินใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่คือถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุนก็ไม่มีผมแบบจริงๆเลยครับใช่เฮ้ยน้ำตาไหล <laughs> ทำไมอ่ะ เอ้ยเป็น <laughs> ใช่ใช่ เยอะมาก ใช่ใช่ครับใช่ก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันก็หนักนะผมว่าก็หนักใช่แล้วแต่ว่าก็ เนี่ยก็พยายามที่มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเลยแต่มันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับใช่ อืมครับผมก็ต้องโตขึ้นแล้วครับถ้า <laughs> ไม่โตมันก็หรือว่าเราต้องโตมันสถานการณ์มันบังคับให้โตเราก็ต้องโตอะไรอย่างเงี้ยใช่
ด้วยลักษณะการทำงานด้วยป่ะที่เราต้องแบบความรับผิดชอบเรามากขึ้นหน้าที่เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ก็เริ่มวางแผนมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้มีแบบ ไม่มีแผนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มวางแผนเริ่มคิดไปถึงอีกปีข้างหน้า2ปี5ปี10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วอะไรเงี้ยใช่ ผมคิดว่าผม อยาก อยาก อยากมีความมั่นคงในชีวิตมั้งใช่ไม่อยากแบบ ไม่อยากแบบ ไม่อยากไม่มีจุดหมายอะไรเงี้ยอยากมี
ข้างหลัง
ใช่ใช่ใช่
ด้านไหนของความมั่นคง
ก็หลักๆ <laughs> ต้องเป็นเรื่องการเงินเลยแหละพี่เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้มันหมุนได้ด้วยเงิน ใช่ใช่
วันนี้เนาะ
ใช่ใช่ ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ด้านถามเรื่อง
ครับผมได้ครับ ใช่ใช่ แล้วมีพ่อวันเกิดพ่อ
มันรวมกันยังไงบ้าง
4 23
มันไปรวมกันยังไง
โฟร์ทปกติผมจะเล่นบอลจะใส่เบอร์4แต่ว่าพ่อเล่นบอลจะใส่เบอร์23เพราะเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นคนสอนบอลผมอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยใส่ชื่อเขา
ก็คือ request ไปเลยว่าขอแบบจัดเต็มคนเดียว
ใช่เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาแบบไม่ว่าผมจะแข่งบอลอะไรก็แล้วแต่ต้องแบบเล็ก <laughs> เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ เมื่อกี้
เออใช่คือแบบว่าไม่ว่าทุกครั้งที่ผมเตะบอลอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กอะไรเงี้ยพ่อเขาจะไปดูทุกแมตช์ทุกแมตช์แบบทุกแมตช์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออครั้งนี้แบบว่าเป็นงานเตะบอลแต่ว่าพ่อไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เลยใส่ชื่อพ่อไว้ข้างหลังเดี๋ยวจะได้เหมือนพ่อดูตลอดเวลาอะไรเงี้ย
แต่ก็ยังรักษามาตรฐานตัวเองไม่ได้อยู่
เออใช่แต่ครึ่งแรกเจ็บขาไง ไปเตะแล้วสะดุดขาตัวเองก็เลยแบบลงแล้วหงุดหงิดไปแล้วซวยแล้วแบบว่า มันจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครึ่งหลังก็เลยแบบรีบแบบฉีด <laughs> ฉีดยา ใช่
อาชีพตัวเอง
ฉีดยาแล้วก็แบบเออลุยให้ชนะเออก็ดี เออไม่เออพ่นยาพ่นยาเออพ่นยาฉีดสเปรย์พ่นยาใช่ ใช่ใช่เพราะว่าฟุตบอลก็แบบคือชีวิตของพ่อผมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาชอบแบบชอบมากอะไรเงี้ยเออใช่
ว่าเป็นไอดอล คือไอดอลเราเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเป็นแบบอย่างเลยที่เตะฟุตบอลเลย เห็นพ่อทำแล้วอยากทำเหรอ คือก็ไม่มีเป็นพิเศษเลยคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมเลยอะผมรู้สึกว่า เออเขาเห็นผมแล้วเขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเห็นผมว่าเออสามารถดูแลน้องดูแลครอบครัวได้แล้วเขาเออเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ย คือ นั่นแหละก็คือแค่นั้นเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมแล้ว สิ่งที่เออเวลาเขาจากไปอ่ะคำสอนเขายังแบบเออยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาอยู่กับผมตลอด
เราก็ยังพูดสอนว่าเรา
ใช่ใช่ อะไรครับ หลักๆคือพ่อผมเป็นคนแบ่งปันอะไรเงี้ยใช่เป็นคนให้คนอื่นเยอะมากเลย อ้า อะไรใช่คือไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใช่ใช่ก็นั่นแหละคือผมรู้สึกว่าผมได้รับมาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคน ใช่เหมือนที่พ่อผมให้อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นคนเสียสละมาก ใช่
ภูมิใจในตัวเราแล้วแหละความสำเร็จของลูกชายเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
อยากจะบอกอะไร นิดนึง
ครับผม บอกอะไรนะบอกพ่อเหรอไม่ต้องบอกแล้ว อ๋อไปไหนก็ไม่รู้ละ ใช่ใช่ก็ นั่นแหละก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนก็คือผมอยากจะตอบแทนสิ่งที่ทุกคนให้อะไรเงี้ยทุกคนให้มาผมเยอะแล้วเลย ทุกคนแฟนคลับไม่ว่าใครก็ตาม เยอะมากเยอะมากใช่เพราะว่าแสดงเยอะมากปีหน้าก็น่าจะสนุกเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่ ก็ตื่นเต้นตื่นไม่มีไม่มีนะ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าก็กดดันอ่ะอยากร้องให้มันดีที่สุดครับเพราะว่า เออเป็นแบบเราได้รับบทเป็นนักแสดงในเรื่องรักแห่งสยามแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดวันนั้นคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบตื่นเต้น <laughs> ใช่ใช่เพราะกลางสยามด้วยแล้วเสียงดังไม่ได้ยินอะไรเลยต้องตื่นเต้น ใช่อินมากแล้วก็นึกถึงซีนในหนังเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ ไอ้นะครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าแคมป์น่าจะกลางหลังปีหน้าหลังกลางปีใช่
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
มองตรงก่อนลูก
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ